งเรียน ลูกพ่อบอกว่าหรอ ไปโรงเรียนแล้วเหรอ ต้องให้คุณครูพาไปส่งนะ โอ้โหเพื่อนเล่นสนุกสนานจังเลยตอนพี่พาไปโรงเรียนคุณครูพาไปโรงเรียน สนุก แล้วรีโมทก็ เป่าปีก แล้วเพื่อนก็มาเล่นสนุกเลย แล้วรีโมทก็ ตักเอานี้มากเลย พี่โมกบอกอะไรอ่ะ ตาเบงเหรอ แล้วมันก็เป็นอันนี้ ว่าไอ้เตานี้ อ๋อ มันเป็น ฉลาม เพื่อนบอกว่าเป็นซุงซูนี่นา ลูกก็กลับมาแล้ว แล้วลูกก็ลง ใส่อะ อย่างเนี้ยแล้วมันก็ตกแล้ว